สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราอยู่ที่ตลาดนัดแกใหญ่นะคะ เรามาเจอพันไม้สวยนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะถ่ายพันไม้ให้ชมนะคะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เรามาที่ตลาดแกใหญ่นะคะ เรามาเจอพันไม้สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมพันไม้ ประดับมงคลกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้น สาวน้อยร้อยช่างนะคะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆนะคะ และก็อีกหลายสายพันธุ์เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์พวกโคนิมานะคะ นี่ก็เป็นต้นแดงอัมพรนะคะ แดงอัมพรสวยจริงๆค่ะ กุมารทองเรียกทรัพย์นะคะ สวยจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นดำนะคะ สวยจริงๆ ชมหลายๆพันไม้ไปเลยนะคะ พันไม้สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ นี่ก็จะเป็นต้นสาวน้อยร้อยช่าง สวยจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เจ้าของร้านคือร้านชดาภาพันไม้จากอำเภอจอมพระนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เปิดเสียงเพราะว่าเสียงเพลงดังมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะไม่แต่ไม้มงคลทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นไม้จากร้านชดาภาพันไม้อำเภอจอมพระนะคะ มีพันไม้หลากหลายนะคะเพื่อนๆให้กับให้ได้เลือกกันนะคะ ในราคาย่อมเยานะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นสาลิกานะคะ สวยไหมคะ ที่เห็นแดงๆน่ะ ต้นนี้คือชื่อต้นโคตรรวยนะคะเพื่อนๆ กระถางสิบนิ้วราคาสองร้อยบาทนะคะเพื่อน เอฟ ซี อันนี้ต้นโคตรรวยนะคะสวยจริงๆเลยนะคะ ปลูกเสริมเศรษฐีรวยทรัพย์หน้าทองนะคะ ดูสิคะ ใบหน้าทองนะคะ เศรษฐีรวยทรัพย์หน้าทอง สวยจริงๆนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ เราพากเสียงใส่นะคะเพื่อนเพราะว่าติดเพลงดังมากนะคะ ก็พันไม้ร้านนี้ขายราคาย่อมเยาเลยจริงๆเห็นไหมต้นโคตรรวยนะคะเพื่อนๆปลูกเสริมบารมีจะได้มั่งมีนะคะ สวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี จนเดินผ่านไปไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ หลายอย่างมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เรามาชอบต้นนี้นะคะ นี่เราได้โปรโมชั่นจากทางร้านด้วยนะคะเพื่อน ต้นสาวน้อยร้อยช่างมา หนึ่งต้นเลยนะคะค่ะทางร้านจัดโปรโมชั่นให้ฟรีนะคะ ร้านชดา ชญาดาพันไม้นะคะ อำเภอจอมพระนะคะ ค่ะ ผ่านที่อำเภอจอมพระก็ ออกไปจากสุรินทร์ก็ไป แวะได้นะคะยะร้านชญาดาพันไม้นะคะเพื่อน เอฟ ซี ต้นไม้หลากหลายเลยนะคะ สวยจริงๆ อันนี้ เรารู้จักชื่อแล้วนะคะ เอฟ ซี เราเคยถ่ายทำแล้วนะคะ ต้นคริสติน่านะคะเพื่อนๆนะคะดอกที่ออกเป็นฝอยสวยมากเลยนะคะ นี่คือต้นคริสติน่านะคะที่เราเคยถ่ายทำ เมื่อ ต้นปีนะคะเพื่อนสวยนะดอกฝอยๆสีขาวสวยมากนะคะ ต้นนี้นะคะคริสติน่า อยู่ที่ สวน แปดสิบ พรรษานะคะสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ นี่ โปรโมชั่นจากทางร้านต้นสาวน้อยร้อยช่างนะคะ สวยนะคะมอบให้กับเรานะคะขอบคุณ ร้านชญาดาพันไม้นะคะที่ จัดโปรโมชั่นให้กับ แอดตะวันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะนะคะก็ น้องน่ารักมากเลยนะคะทักทายเป็นกันเองมากเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะผ่านไปผ่านมาลงที่อำเภอจอมพระก็ ดูที่ป้ายนะคะร้านชญาดาพันไม้นะคะเพื่อน ร้านนี้คงอยู่ทางทิศใต้นะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะก็แวะหาซื้อได้เลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ขายทั้งลดแหลกแจกแถมเลย นะคะน้องก็ขอบคุณเรานะคะทักทายให้กับ เอตตะวันเอตตะวันก็ขอบคุณน้องร้านชญาดาพันไม้ด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปเรานะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเรา ได้มี กำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ